นี่เลยครับเจมิ้นบริการดีสุดๆ อยากได้อะไร
ครับ
จัดให้หมดเลยครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจริง
ที่ เซลมิ้นนะครับ คุณมิ้นนะครับครับผม เซลรูปหล่อนะฮะบริการดีถึงที่เลยครับ วันนี้มาส่งป้ายถึงบ้านเลยรถก็มาส่งถึงบ้านเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ
เซลล์ดูแลดีไม่ต้องห่วงครับ ติดต่อมาทางเจมินได้เลยนะครับ ได้แน่นอน ยังไงก็ได้ก็โดนครับ
ค่ะน้องมิ้นค่ะ อันเนี้ยแบบ รถแรกแจกแถมแบบดีมาก ออปชั่นเต็มค่ะ แนะนำเลยนะคะฟอร์ดค่ะ สวยถูกใจ ยับ
สวัสดีครับ เจ๊มิ้นFord นะครับผม มาพบคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเคยครับผม คลิปนี้ผมจะพามาชมแนวทางการตกแต่งในรุ่น 4 ประตูยกสูงนะครับผมกับกระบะ 4 ประตูยกสูงสีน้ำเงินหล่อๆด้านขวามือของผมคันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่นอะไรแล้วก็รายละเอียดการตกแต่งรอบคันเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับไปเลย ครับผมมาชมกันเลยนะครับกับกระบะ4 ประตูสีน้ำเงินหล่อๆด้านขวามือของผมคันนี้นะครับผม สำหรับคันนี้เป็นรุ่น Ford Ranger XLT นะครับผมรุ่นยอดฮิตขายดีตลอดกาลของ Ford นะครับผม XLT เนี่ยก็จะมากับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม 2.2 ลิตร เกียร์ 6 สปีดนะครับผมแรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้าส่วนแรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม ห้องเครื่องของ Ford ชัดเจนนะครับผมเหมือนเดิมแยกส่วนซ้ายขวาชัดเจนนะครับผมของเหลวกับไฟฟ้าทำให้ตรวจเช็คง่าย maintenance ง่ายนะครับผมรวมถึงโช้คอัพฝากระโปรงหน้าของ Ford เนี่ยทุกรุ่นเป็นโช้คอัพฝากระโปรงหน้าหมดเลยนะครับผมตั้งแต่หัวเดี่ยวเลยเนื่องจากเหล็กของ Ford เนี่ยมีขนาดหนานะครับทำให้มีน้ำหนักมากตามไปด้วย Ford ก็เลยใส่โช้คอัพฝากระโปรงหน้ามาให้ในทุกรุ่นเลยนะครับผม สำหรับรายละเอียดข้อมูลต่างๆของ XLT เนี่ยใครอยากรู้ลึกลงลึกกว่านี้นะครับผมมีคลิปแนะนำระบบต่างๆทั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบความปลอดภัยก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุแล้วก็ออปชันต่างๆที่มีอยู่ในรุ่น XLT เนี่ยอยู่ในอีกคลิปนึงอยู่แล้วนะครับผมจะเป็นชื่อคลิปว่ามาทำความรู้จักกับ Ford Ranger XLT นะครับผม คลิปนี้ผมจะขออนุญาตเป็น รีวิวแนะนำสไตล์การตกแต่งรอบคันอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นทางเลือกคันนี้เป็นรถที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานี ทำการตกแต่งไว้ให้ลูกค้าดูนะครับผมจะอยู่ที่โชว์รูม ลูกค้าที่ walk in มาที่โชว์รูมเนี่ยก็จะพบเจอมาดูได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งรอบคันกันเลยดีกว่าครับไปเลย ครับผม ไล่มาจากด้านหน้าเลยนะครับผมสำหรับที่ตกแต่งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ ไล่มาเลย ฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับผมตรงนี้ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับอยากได้ความสว่างความมืดประมาณไหนนะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับผม สกู๊ปใหญ่ทรงฟิต ตัวสกู๊ปเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกทำสีได้เหมือนกันนะครับผมอย่างคันนี้ทำเป็นสีดำด้านตัดกับสีน้ำเงินนะครับผมเพื่อล้อเป็น two-tone กับตัวรถเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความสวยงามโดดเด่นนะครับผม รวมถึง ตรงรูปสัตว์เนี่ยด้านหน้าของตัวสกู๊ปเนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกทำสีได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็รูปสัตว์เนี่ยจะมีให้เลือกถึง3รูปนะครับอย่างสกู๊ปของคันนี้เลือกเป็น รูปแรด
รูปแรก
<laughs> หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบรูปแรดนะครับผมก็จะมี
รูปม้า รูปม้ามัสแตงนะครับผม
หรือว่าอีกรูปหนึ่งก็เป็นรูป วัวกระทิงนั่นเองนะครับผมมี3รูปลูกค้าเลือกได้เลยนะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับ กระจังหน้า FORD ตรงตัวอักษร FORD เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับผมอย่างคันนี้เลือกเป็นสีน้ำเงินตัดกับดำด้านนะครับผมแล้วก็พิเศษหน่อยตรงสีดำด้านเนี่ยจะเป็น glitter วิบวับวิบวับสวยงามด้วยนะครับผมเวลาโดนแดดหรือโดนแสงนะครับผม กระจังหน้าเนี่ยก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับแบบที่เป็นรูปม้า มัสแตงนะครับผมลูกค้าเลือกได้เลยนะครับผม ไล่ต่อเนื่องลงมานะครับ กันชนหน้าเหล็ก HAMER นะครับผมพร้อมห่วงลากจูง2ห่วง แล้วก็ ไฟ daylight รวมถึงเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวส่วนไฟตัดหมอกเนี่ย XLT มีมากับตัวรถอยู่แล้วนะครับผม กันชนหน้าของ HAMER เนี่ย ตัวป้ายทะเบียนเนี่ยสามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับผมอยากจะให้ก้มให้เงยขนาดไหนสามารถปรับได้เลยนะครับผม อีกชิ้นหนึ่งครับสำหรับด้านหน้า ครอบไฟหน้านะครับผม เพิ่มมิติความโดดเด่นให้กับตัวโคมไฟของรถเรานะครับผม ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเนี่ยมาเป็นเซตคู่กันได้เลยนะครับผมหมดแล้วครับชุดแต่งในด้านหน้าเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันต่อเลยครับไปเลย ครับผมมาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะครับผม ไล่มาเลย คิ้วล้อ เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมจะมีขนาดตั้งแต่3นิ้ว6นิ้ว9นิ้ว หรือว่าถ้าเป็นคิ้วล้อที่มากับชุด F Spider กับชุด F150 เนี่ยก็จะเป็นประมาณ5นิ้วนะครับผมรวมถึงสามารถเลือกได้จะเอาแบบเรียบหรือแบบมีหมุดแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดแบบนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะ เป็นหมุดหลอกนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวไม่ได้เจาะตัวรถตัวรถไม่ช้ำนะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับผม ล้อแม็กซ์พร้อมยาง ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาแม็กซ์กี่นิ้ว 16 นิ้ว 17 นิ้ว 18 นิ้ว หรือว่า 20 นิ้วออฟเซ็ตล้นๆทรงเมกาก็ได้นะครับผมรวมถึงยางเนี่ยลูกค้าก็เลือกได้เหมือนกันจะเป็นยาง HT ทางเรียบยาง AT ที่ได้ทั้งทางเรียบและทางลุยหรือว่าเป็นยาง MT แบบนี้ยางลุยเต็มๆดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมลูกค้าเลือกได้เองทั้งหมดเลยนะครับอย่างคันนี้เลือกใส่เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะครับผม แล้วก็เลือกเป็นยาง MT ของ Maxxis นะครับผมขนาดซีรีส์ยางเนี่ยก็จะเป็น 265/70 R16 นะครับผม ไล่ต่อมานะครับ ครอบแก้มโลโก้นะครับผม ตรงนี้ของ XLT เนี่ยเดิมๆจะเป็นสีเงินสีโครเมียมนะครับก็ติดครอบแก้มโลโก้สีดำด้านไปให้เพิ่มความสปอร์ตสวยงามให้เข้ากับคิ้วล้อเข้ากับกระจังหน้าเข้ากับ สกู๊ปหน้านะครับผม XLT จะมากับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอยู่แล้วนะครับผมมาเดิมๆกับตัวรถเลย ไล่ต่อมานะครับผม ลายสติกเกอร์ รอบคันนะครับผม ในส่วนของลายสติกเกอร์เนี่ยถ้าเป็นลาย Ranger ลายสาดโคลนทั่วไปเนี่ยก็มีให้เลือกกว่า100ลายอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นชื่อเฉพาะแบบนี้ชื่อร้านชื่อลูกชื่อแก๊งชื่อกลุ่ม ได้หมดเลยนะครับลูกค้าจะออกแบบมาเองหรือว่าจะมีเป็นข้อความให้เราช่วยออกแบบให้ก็ได้นะครับผมยินดีมากๆเลยอย่างคันนี้เป็นรถของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมที่ตกแต่งไว้เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าที่ walk in มาที่โชว์รูมเนี่ยก็สามารถมาดูได้เลยนะครับผมจะมีรุ่น4ประตูกับรุ่นแคปนะครับ ที่ทาง Ford Auto Gallery ปทุมธานีเนี่ยตกแต่งไว้โชว์ลูกค้านะครับผม ไล่ต่อมานะครับ เบ้ากันรอยมือจับ 4 ประตูนะครับผมตรงนี้กรณีลูกค้าใส่แหวนใช่ไหมครับล้วงมือเข้าไปเปิดประตูเนี่ยตัวแหวนเนี่ยอาจจะครูดสีรถเป็นรอยได้นะครับผมก็ติดเบ้ากันรอยมือจับให้ลูกค้านะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับ บันไดข้างเหล็ก HAMER นะครับผมเมื่อกี้กันชนหน้าเหล็ก HAMER ไปแล้วอันนี้ก็บันไดข้างเหล็กของ HAMER ด้วยนะครับผมแข็งแรงทนทานกรณีเราขับรถไปในพื้นที่ที่มันมีพื้นต่างระดับค่อนข้างออฟโรดค่อนข้างลุยนะครับผมตัวบันไดข้างเนี่ยอาจจะไปกระแทกกับหินหรือว่าพื้นที่มันต่างระดับทำให้เสียหายได้นะครับผมพอเปลี่ยนเป็นบันไดข้างเหล็กแบบนี้ก็ แข็งแรงทนทานไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผม ไล่ขึ้นมา ด้านบนบ้างนะครับ ราวหลังคา ติดเพิ่มให้ลูกค้านะครับผมแต่ว่าราวหลังคาที่ติดเพิ่มให้เนี่ยจะไม่สามารถไปรัดของหนักได้เข้าของ Wildtrak นะครับผมเพราะว่าราวหลังคาของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นราวหลังคาที่มากับตัวรถยึดกับตัวรถมาเลยนะครับผมแต่ที่เราตกแต่งเพิ่มให้เนี่ยไม่ได้ยึดกับตัวรถนะครับผมทำให้รัดของหนักมากๆเนี่ยอันตรายนะครับอาจจะหลุดได้แต่ถ้าเกิดว่ารัดของที่มีน้ำหนักไม่มากหรือว่าใช้เกาะดึงขึ้นตัวรถอะไรอย่างเงี้ยไม่หลุดแน่นอนนะครับผมมั่นใจได้เลย แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมสำหรับด้านข้าง เมื่อกี้กันชนหน้าเหล็กบันไดข้างเหล็ก อันนี้ก็ roll bar เหล็กของ HAMER เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่ 3 ด้วยเป็น roll bar ขายาว ใช้งานได้จริงนะครับผมสามารถใช้ยึดรัดของได้เลยนะครับผมแข็งแรงทนทานแล้วก็สวยงามด้วยนะครับผม อีกชิ้นหนึ่งครับสำหรับด้านข้าง ครอบกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับผม กรณีกลัวน้องๆพนักงานเด็กปั๊มอาจจะใส่แหวนหรือว่าเล็บยาวนะครับผมกลัวเป็นรอยเราติดกันรอยให้นะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ โอเคครับหมดแล้วสำหรับด้านข้างเดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันต่อเลยนะครับไปเลย มาต่อกันในด้านท้ายเลยนะครับผม ที่ติดเพิ่มให้กับคันนี้นะครับผม เบ้ากันรอยมือจับฝากระบะท้ายรูปดาบนะครับผม กรณีเหมือนเดิมนะครับเราใส่แหวนล้วงเปิดเนี่ยอาจจะเป็นรอยนะครับสีรถก็ติด กันรอยให้ลูกค้านะครับผม ครอบไฟท้าย มากับเซ็ตครอบไฟหน้าเมื่อสักครู่นะครับผมเพิ่มมิติความโดดเด่นให้กับตัวโคมไฟของเราด้วยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านท้ายเลยนะครับผมสวยงามเพิ่มความสปอร์ตนะครับผม ไล่ต่อลงมานะครับ กันชนเหล็ก HAMER เมื่อกี้กันชนหน้า HAMER บันไดข้าง HAMER roll bar เหล็ก HAMER ก็กันชนท้ายก็ HAMER เหมือนกันนะครับผมครบเซตเลย HAMER รอบคันนะครับคันนี้ จะมาพร้อมกับไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผมในส่วนของห่วงลากจูง2ห่วงแล้วก็หมุดลากเรือเนี่ย ลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะติดหรือไม่ติดอย่างคันนี้เลือกที่จะไม่ติดนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสไตล์ความชอบของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับผมสวยเขาสวยเราไม่เหมือนกันนะครับผมลูกค้าเลือกได้เลยผมจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าทุกท่านนะครับผม กันชนเนี่ยก็จะมาพร้อมกับไฟถอยด้วยนะครับผมไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวที่กันชนหลังด้วยนะครับผม โอเคครับหมดแล้วสำหรับชุดแต่งรอบคันของ Ranger XLT คันนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในคร่าวๆกันสักนิดแล้วกันนะครับผมไปเลย ครับ มาชมภายในคร่าวๆของ XLT กันนะครับผม เริ่มแรกเลยนะครับเบาะหนัง XLT เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์อันเนี้ยฟอร์ดทุกรุ่นเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์เหมือนกันนะครับผมนอกจากนี้ XLT ก็ยังมากับระบบไฟหน้าอัตโนมัติปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับผม และที่ไม่พูดไม่ได้เลย XLT 2021 จะมากับ ESP และ ROM ด้วยนะครับผม 2 ระบบนี้เมื่อก่อนจะอยู่ใน Wildtrak ราคา 1 ล้านขึ้นไปนะครับผม ESP ก็คือระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถนะครับผมกันรถหมุนนั่นเอง ส่วน ROM เนี่ยก็เป็นระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนะครับผม ย้ำอีกทีว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ใน Wildtrak นะครับผม 2 ระบบนี้แต่ 2021 เนี่ย XLT ลงมาใส่ให้ด้วยแล้วนะครับผมคุ้มมากๆนะครับผม ยังไม่หมดนะครับ จอ multi touchscreen 8 นิ้วจาก Ford นะครับผม จอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto นะครับผมรวมถึงจอตัวนี้เขาจะมากับระบบความปลอดภัยหลังเกิดเหตุที่สำคัญมากๆก็คือระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับผม ระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุ ที่รุนแรงถึงขนาดแอร์แบ็กแตกหรือว่าระบบตัดการจ่ายน้ำมันนะครับผม จอตัวนี้จะต่อสายไปที่ 1669 โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม เวลาเราขับรถไปในที่เปลี่ยวไปในต่างจังหวัดไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยเดินทางคนเดียวเนี่ยหากเราเกิดอุบัติเหตุติดอยู่ในตัวรถ เจ้าจอตัวนี้เขาจะต่อสายไปที่ 1669 โดยอัตโนมัติเลยแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยพูดสายกับเราหากเราไม่ได้สลบนะครับผมเราก็พูดจาตอบโต้กับเจ้าหน้าที่เขารับฟังคำแนะนำรวมถึงแจ้งพิกัดแจ้งอาการของเรากับเจ้าหน้าที่เขาได้นะครับผมแต่ถ้าเกิด เราสลบอยู่ในตัวรถนะครับผม เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะส่งทีมกู้ภัยมาตามพิกัดที่จอตัวนี้ได้ส่งไปทันทีเลยนะครับผม ถือว่า save ชีวิตได้มากๆเลยนะครับไม่สามารถซื้อแต่งเพิ่มได้นะครับระบบพวกนี้ โอเคครับก็คร่าวๆสำหรับ XLT นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลของ XLT ลงลึกกว่านี้รายละเอียดตัวรถมีอะไรบ้างออปชั่นระบบต่างๆมีอะไรบ้างผมมีคลิปแนะนำ XLT อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ XLT อยู่อยากรู้ข้อมูลมากกว่านี้นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Ford Ranger XLT หล่อๆคันนี้นะครับผมกับสไตล์การตกแต่งรอบคันของเขา คุณลูกค้าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจ Ford Ranger หรือว่า Ford Everest อยู่นะครับผมทักหาเจ๊มิ้นFord ได้ในทุกช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับผม ลูกค้าเนี่ยมีเงื่อนไขในใจอย่างไรอยากใช้เงินออกรถกี่บาทอยากผ่อนกี่ปีอยากแต่งมากหรือแต่งน้อยขนาดไหน ผมยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเงื่อนไขของลูกค้านะครับผมรวมถึงถ้าอยากรู้ว่าทำอาชีพนี้สามารถออกรถได้ไหมเงินเดือนเท่านี้สามารถออกรถได้ไหม ทักมาถามได้เหมือนกันนะครับผมยินดีให้คำปรึกษาให้คำตอบลูกค้าเสมอนะครับผม รวมถึงถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าข้อมูลตัวรถต่างๆเนี่ยสงสัยอะไรเนี่ยทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะทักมาถามผมตามช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับผมยินดีมากๆนะครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตลากันเท่านี้นะครับผมก่อนจากกันไปผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเจมิ้นFord นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปรวมถึง ถ้าผมอัปเดตคลิปใหม่ๆนำรถรุ่นไหนเนี่ยมารีวิวการตกแต่งรอบคันในแบบต่างๆนะครับผมจะได้ไม่พลาดด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ